รถผีสิง เด้งเอง
ทำอะไร
<laughs>
ทำอะไรตรงนั้น
มันเด้งเองอะ หายแล้วหายแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออทำไมเป็นงั้นวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นพวกเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว มันบั๊กอะไรวะเนี่ยเอ้ย เออ
ดิ้นดิ้น
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย
งอนอะไรกันวะนี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดก่อน
อะไรวะเนี่ย เอา
<laughs> ไม่ยอมให้ผมขึ้นว่ะ สงสัยผีเข้า <laughs> โอ้ยตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เองเป็นรถนะเว้ย
เอ้ยดิ้นเป็นแมวเลย
<laughs>
เอา
อ๋อ
เอา
โอเคหายแล้วโอ้
โอ้เหมือนม้าพยศเลยว่ะ
ไม่ยอมกันดีๆเว้ย
เหมือนม้าพยศอ่ะ
เออ งอนด้วยนะสตาร์ทไม่ติดด้วยนะ ไป อ๋อพามาติดนิดติดหน่อยนี่งอนเด้งใหญ่เลย เฮ้ย คุณน้อย เล่นงานผมอีกแล้ว
กล้าเหรอ
หงายท้องชี้ฟ้าอีกแล้ว
โอ้ปะโถ
เดี๋ยวผมดันเอา อย่าดิ้นสิเฮ้ย มันไม่ให้ผมทำอะไรเลยอ่ะ เออเอา
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยวาร์ปด้วย
นี่มันขวิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> หมดอะไรกันวะรถคันนี้เฮ้ยเองเป็นอะไรวะ
เฮ้ย แห้ง
เออน่าเห็นไหม เป็น อ้าวเพิ่งเด้งมาเอ้าเฮ้ย เมื่อกี้ก็เด้งไปแล้วนะ
นะครับตอนนี้ อันกันหมดเลยสองคัน
มันบั๊กอ่ะน่าจะมีเป็นอาการบั๊ก
มันมาผลักผมก่อน
ผลักไม่ได้ต้องลงรถ ว่าได้อยู่นี่หว่า
นะ
ได้อยู่ได้อยู่ มันกดได้แต่มัน ไม่มีผล
มันไม่ไปเหรอ โอ้
ของผมยิ่งหนักกว่านั้นอีก เออไม่ผมทำอะไรเลย เฮ้ยยืนเหยียบล้อได้ว่ะเฮ้ย
มาปวดเยี่ยวอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ เอ๊ะ
เฮ้ย เองเป็นอะไรวะเองงอนอะไรวะ
<laughs>
เฮ้ยบอกกันดีๆก็ได้นะ
มันจะบินแล้ว
เองเป็นรถนะเว้ย
มันจะบินแล้วเว้ยเอ้ยมันนิ่งแล้ว
เออ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ยอมอีกเว้ย
ไม่ยอม
เฮ้ยเฮ้ยมาทำอะไรผม
เฮ้ย
ผมกลัวแล้ว นี่มันเอ็กซ์เฮ้ยรถลอยได้
รถผีสิง เฮ้ยรถลอยได้
เฮ้ย
โอ้ยตายแล้วผมจะขึ้นรถยังไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่สิง
รถผีสิงเฮ้ย งอนอะไรวะนี่
เฮ้ย เอาแล้ว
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 โอ้ยตาย
ตายตายตาย
เจออะไรวะนี่
เลยเหรอ
ดูความเวิ้งว้าง
คุยกันดีๆก็ได้
ไปอยู่นะ
<laughs>
นอนจะเอาโพสต์มาเนี่ย มอนปั้มเลยเหรอ
มาเถอะที่บ้านให้อภัยแล้ว
เออ ลงมาเถอะ เฮ้ย
ไอ้ขี่กันมาไงอ่ะ
ไม่รู้มันเด้งเองอะมันเป็นไปทั่วของมันอะ
แล้วลอยอยู่งั้นน่ะ
เออ
เนี่ยคุณเอาฝากระโปรงไปขายมัน
พอเข้าโค้งแล้วมันผิดเหลี่ยมอะฮะ
งอนว่าฝากระโปรงหาย
เอออ๋อ งอน <laughs> ผมขายฝากระโปรงไง
งอน
<laughs> โอ้ย ลงมาคุยกันก่อน เฮ้ย
แล้ว
ต้องเรียกแอดไหมนี่ ไม่เคยเจอปัญหานี้นะ
กระโดดโมง กระโดดโมงเว้ยกระโดดโมง
สร้างธง ม่อนสร้างธงแล้วก็สร้างฟาวขึ้นไป
ฮะ
รถโมง
นะได้ป่ะ สร้างธงแล้วก็สร้างฝาขึ้นอ่ะ
ได้พี่ธงมันสร้างไม่ได้แล้วปีเดียวพี่มันได้ พี่เหมือนหนังอินเดียเลยว่ะ
ยิงประตูแบบว่าเปิดเลยนะ
เหมือนหนังอินเดียหนังแอคชั่นตำรวจอินเดียที่เวอร์
เออ <laughs> โอ้ตายละ
เออ ถ้าเมื่อกี้ขับมาอยู่ๆมันตีลังกาหรือว่าเสียหลักเอง
เข้าโค้งแล้วมันก็คว่ำครับ หงายท้องเลย มันขึ้นเหลี่ยมถนนน่ะ แล้วผมก็ลงจากรถใช่ไหม ลงจากรถแล้วมันก็ดิ้นดิ้นไม่หยุดเลย
ยศตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
มันเป็นตั้งแต่อยู่ในโพสแล้ว โอ้หลังจากเซิร์ฟรีแล้วลงมานะครับผม
ไปเอาฝากระโปรงใส่ซะ
<laughs> นึกว่าจะไม่ลงมาซะแล้ว
ไปเอาฝากระโปรงใส่ซะ
โอ้ ต้องรอให้เซิร์ฟรีนะครับผม เซิร์ฟรีแล้วรถจะลงมานะครับ โอ้โห นึกว่าเองจะไม่กลับมาซะแล้ว
ที่ได้ ผลิตภัณฑ์เม็ด ฟาร์มกันหน่อยฟาร์มกันหน่อย
ใช่ เนี่ยครับ แก้ปัญหาได้ครับ แต่ต้องรอเซิร์ฟรีอย่างเดียวนะครับผม ตอนเที่ยงคืน
ที่ได้เม็ดผักพืชผักมาหลายอย่างเลยว่ะอันนี้
โอ้ จะเด้งอีกไหมนี่ มาสิ โอเค หายแล้วครับผม